สวัสดีครับเพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมาหลายปีหลายปีแต่ก็ไม่เคยได้ลงมาถ่าย ภาพตรงนี้ให้ชมกันนะครับ ทำพระสรัสวดี นะครับพระสรัสวดี พระสรัสวดี นะครับก็ ผ่านไปมาหลายปีหรอกแต่ว่าว่าจะแวะก็มันก็ประมาณว่า มันจอดรถยากก่อนเนี่ยตอนนี้มันก็ยากอยู่เพราะว่าจะจอดข้างทางก็จอดไม่ได้ ก็ใส่ช่วงเวลา ออกมาเดินกำลังกายคิดได้พอดี พระสรัสวดีนี่จะทรงพิน นะครับก็แสดงว่าเกี่ยวกับ อะไรอ่ะ เกี่ยวกับการแสดง อะไรพวกดนตรีสีดีเป่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับพระสรัสวดี นี่นะครับท่านก็ทรงพิน ก็น่าจะเกี่ยวกับพวกดนตรีดีดสีตีเป่าอะไรพวกนี้แหละมั้ง นะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติ นะครับศูนย์แห่งประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นะ เดี๋ยวเอามุมสวยๆให้หน่อย มุมนี้ไม่ได้แดดแรง นะครับแดดแรงแดดกำลังออก พระ อะไรนะสรัสวดี